ดำดงให้ในแฉะไป เหลืออีกชั้นหนึ่งก็ไม่ถอดอ่ะ
ถ้าถอดแล้วจบนะ
ไม่ถอด มันจะเป็นยังไงบ้างก็ไม่รู้นะ
โอ๊ย
คันแน่เลย
คันทั้งคืน
เนื้อคู่กันแล้วก็คงไม่แคล้วกันไปได้ ถ้าเคยทำบุญรวมไว้ ถึงจะยังไง ก็ต้องเจอกัน ว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก่อนสิจ้า โอเค
อุ้ยสิ่งศักดิ์สิทธิ์ขยับได้ด้วย
ไป
อุ้ย สวัสดีจ้าสาธุ พี่ เดี๋ยวนี้
ตริงตริง
พี่เดี๋ยวนี้ตุ๊กตาเสกบาลเคลื่อนได้แล้ว
นะ
ตุ๊กตาเสกบาล
เล่นลิเก เดินก็
โอ้
เฮ้ย
เบอร์ดี้ก็ช่วยกูไม่ได้ว่ะ
โอ้มึงตีลงไปที่กระดาน ไม้กระดานตีหน้าเขาแตกหมดเลย
หน้าครับพี่เขาเป็นแบบนี้
ใช่พระองค์ท่านนี่ดำดง
เฮ้ย
สวยเลย
ใครรู้จักผู้หญิงคนนี้บ้างเนี่ย
เฮ้ยใครอะ
เดี๋ยว
สวยเลยนี่คือดำดงเพื่อน
แล้วดำดงไปไหนแล้ว ได้แชร์
นี่คือดำดงพระเจ้าค่ะเนี่ย
จะเป็นไปได้ยังไงดำดงจะสวยขนาดนี้คนละคนกัน
นางถูกฟ้าผ่า19 ครั้งทำให้นางกลายร่างมาเป็นหญิงสาวสวย
เรื่องจริงเหรอเนี่ย
จริงเลย
จริง
โดนผ่าแล้วเป็นอย่างนี้เลยเลย
ใช่
โดนผ่าตรงไหน
โดนผ่าเนี่ยหลังวัดเนี่ย
ช่วยผ่าฉันไปมั่งเซ่
ทำไมอ่ะ
ฉันอยากโดนผ่าเผื่อจะได้กลับมาเหมือนเดิมอ่ะ
อันนี้ใครเนี่ย
จำไม่ได้เหรอ
นี่ใคร
เซมไงพี่เซม
สุกเกษม
เซม เจ๋าเหรอ
ผมเต๋านี่น้องปอย
ปอยสวยจังเลยปอย
สวยไหม
ปอย
จ้ะ
อยากมีบ้านไหม
อยากมีจ้ะ
อยากมีรถหรูๆขับไหมปอย
อยากค่ะ
พี่ก็เช่นกัน
ไปถามเขาทำไมเดี๋ยวใช่ดำดงจริงๆเหรอ
นี่คือดำดงที่ผมจะแต่งงานด้วย
นั่นไม่ได้หน้าลายแล้วเหรอ
เอารางวัลมาอีกแล้วด้านหน้าเวทีครับขอเวลานิดนึงครับ
เออ
ไปรับรางวัลก่อนพระเจ้าค่ะไป
ได้พำเพื่อน่ารำคาญเนอะ
เขาได้ก็ดี
ของเราได้500จากเจ้าภาพคือครั้งเดียวจบเลย ไม่กระเตื้องเลยนะ นิ่งเลยอ่ะ
อยู่วัด
500นิ่งเลย
โต๊ะเจ้าภาพดูนะโต๊ะเจ้าภาพเปล่า
ขอบคุณครับ ขอบคุณนะครับ
ไม่ขยับเขยื้อนไปไหนเลยอ่ะ
น้องปอย
เหลือแต่โตกับช้างแล้ว
ขอบคุณแม่บีพีฮะ
ขอบคุณมากนะคะ
แม่บีพีนะคะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอค่าน้ำมัน2 ลิตรได้ไหมคะ
จ้ะ
เฮ้ย
ขอบคุณนะคะ
เฮ้ยพี่เสมเป็นไรอ่ะ
กระท่อมหมดฤทธิ์
ถ้าหากว่า
จะหลับไปซิ
ใช่ดำดง นายแฉะ
พระเจ้าค่ะ
ถ้าอย่างนั้นเรา ขอคืนแล้วกันเดี๋ยวเราเนี่ยจะแต่งงานกับดำดงเอง
มันจะง่ายขนาดนั้นเหรอพระเจ้าค่ะ
เพราะว่าเรากับดำดงเนี่ยเป็นเนื้อคู่
แต่ว่าพระองค์ให้กระหม่อมฉันแล้วนะมันก็เป็นสิทธิกระหม่อมฉันจะให้หรือไม่ให้พระองค์ก็ได้ แล้ว
แต่ว่าเราเป็นเนื้อคู่กันนายแฉะไม่ใช่เนื้อคู่ของดำดงแต่งงานไม่ได้อยู่แล้วเราขอคืน
เป็นเนื้อคู่ก็จริง แล้วให้คนอื่นแล้วเขาเปลี่ยนพรหมลิขิตแล้ว
ก็เราให้แต่เราเปลี่ยนใจเราขอคืน
แล้วไม่ได้แล้วไงไม่ให้แล้วไง
เราขอคืน
ไม่
ขอคืน
ไม่
จะให้ไม่ให้
ไม่
ไม่ให้งั้นออกไปเลย เชิญให้ไม่ได้ใช่ไหม
คือ
ก็ออกจากคณะไปไง
ออกไป
ฟังไม่ชัดเหรอ
ออกไปกูรอเสียบอยู่ ไปก่อนไปสักพักนึงนะพอกูฟื้นตัวแล้วค่อยเข้ามา
ให้ไม่ได้ก็ออกไป
ก็ได้
ออกไป
แค่ผู้หญิงคนเดียว ถึงกับจะต้องแยกทางกันทั้งที่อยู่กันมา19เกือบจะ20 ปีอยู่ละ
กำลังจะ19 ปี
19จะ20 ปีละ ก็ได้ ไปอยู่กับเขา
อ้าว
ไปอยู่กับเขา
ให้หนูไป
ให้แค่นี้ซะก็จบแล้วจะต้องให้มีน้ำโห
ใช่ พี่เสม เข้าบ้าน
เฮ้ย เรียกกูด้วยสิกูจะได้ไปด้วย
นวลเขาหน้าเป็นสุกเกษมหัวล้านมากกว่าอีกคนนู้นน่ะ
ทำไมครบแล้วคนหัวขี้เลือนน่ะ
น่ะ
สักหน่อย
ให้เซ่
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากนะคะ
เขาไม่ได้
ใจดีจริงๆไม่คุณเอ้ย
เขา ไม่ให้มึง ไม่เสียใจเหรอ
ฝาก
ฮะ
ไปก่อนนะ
ให้ไปเลยนะ
ไปแล้วเหรอคะ
ถ้าหากเกิดอะไรขึ้น นึกถึงหน้าพี่ไว้นะ
ทำไมอ่ะ
ทำไมต้องนึกถึงนะ
ศรรามจะได้ไม่มีอารมณ์ไง ไปได้แล้ว
ทำไมล่ะคุณอรชรร้อย ชุด แต่เสพมันขาดเสลด เหมือนนึกอะไรไม่ออกวะนี่
นี่เธอใช่ดำดงจริงๆหรือเปล่า